ทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดรูปเป็นแบบไม่มีพื้นหลังในแอป PicsArt อย่างแรกให้กดเข้าแอป จากนั้นกดเครื่องหมายบวกด้านล่าง กดที่คำว่าค้นหา กดคำว่าสติกเกอร์ จากนั้นพิมพ์ชื่อตัวละครที่เราจะโหลดพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปในรูปที่เราจะโหลดเลย จากนั้นกดคำว่าถัดไปตรงมุมขวาด้านบน กดบันทึกตรงมุมซ้ายล่าง กดดาวน์โหลดภาพถ่าย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย